แบบฝึกนี้เป็นการฝึกถามอายุนะครับ แล้วก็ ฝึกใช้คำว่า ungefähr ประมาณนะฮะ ซึ่งเวลาคลิกอาจจะถูกผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราก็ เป็นแค่การคาดเดาโดยประมาณจากสายตาจากรูปนะครับ ungefähr แปลว่าประมาณ genau แปลว่าพอดี wie alt ist อายุเท่าไหร่ jung เป็นยังรุ่นรุ่นอยู่นะครับ ข้อ A เขาถามว่า Wie alt ist der Vater? คุณพ่ออายุเท่าไหร่ Ungefähr Vater อยู่ไหนตรงนี้ใช่ไหมฮะ ที่จริงในรูปเราอาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับ รูปมันเล็ก ก็เดาๆไปว่าประมาณ 55 นะ Ungefähr 55 Jahre und ungefähr 55 Jahre ประมาณ 55 ปี Wie alt ist die Mutter? Wie alt ist die Mutter? คุณพ่อ 55 คุณแม่ก็ต้อง คุณแม่เท่าไหร่ครับ Ungefähr ปกติต้องน้อยกว่า เดาให้เป็นน้อยกว่า 45 เป็นเท่าไหร่ครับ 45 45 Jahre ungefähr 45 Jahre อายุประมาณ 45 ปี Wie alt ist Claudia? Claudia อายุเท่าไหร่ครับ คนนี้ก็ต้องเด็กกว่าแม่ 45 ลูกสาวก็น่าจะรุ่นรุ่นอยู่ ungefähr เอาเป็น 25 แล้วกัน 25 25 Jahre ครับถูกซะด้วยนะครับ อายุประมาณ 25 ปี Wie alt ist Wolfgang? Wolfgang อายุเท่าไหร่ Ungefähr ก็ต้องแก่กว่าผู้หญิงนิดนึง 30 Jahre ungefähr 30 Jahre ประมาณ 30 ปีครับ แบบฝึกนี้ก็สบายนะให้ฝึกแค่รู้จักคำว่า ungefähr หวังว่านักเรียนจะจำได้แล้วนะครับ นักเรียนแล้วครับ Wie alt bist du? เธออายุเท่าไหร่กันครับ ก็ตอบมานะว่า ungefähr Jahre ใส่เลขลงไปนะครับ สวัสดีครับ